ข้อสิบข้อสิบ x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับเก้า น้องครับเดี๋ยวพี่จะย้ายเก้าในทางซ้าย แล้วมองมันเป็นสูตรผลต่างกำลังสองเลย หน้า กำลังสองลบเลขเก้าเนี่ยคือ อ่ะเขียนก่อนดีกว่าไม่รีบ ย้ายเก้าไปทางซ้ายเป็นลบเก้าทีนี้เขาจะมองเก้าเนี่ยเป็นสามยกกำลังสอง คือเขาไม่มานั่งกระจายกำลังสอง นะครับไม่มานั่งกระจายกำลังสอง แล้วก็ เอาไปลบเก้า แต่เขาจะมองตรงนี้เลขเก้าคือสามกำลังสองเลยเด็กศรีนคร x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง ไปลบด้วยเก้า เก้าเนี่ยคือสามยกกำลังสอง นะครับ แล้วเราก็เข้าสู่ผลต่างกำลังสองเนี่ยเรามองตัวนี้เป็นหน้าเลยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ได้เลยครับเด็กนครสวรรค์ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยครับโกโก้มันได้หน้าคือ x ลบสี่ลบด้วยหลังคือเลขสามอย่างเงี้ยโก้ นี่คือหน้าโก้แล้วก็ลบหลัง ไปคูณด้วยหน้า หน้าคือ x ลบสี่บวกกับหลังคือ สามเท่ากับศูนย์ x ลบสี่ลบสามกลายเป็น x ลบเจ็ด คูณด้วย x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ สองตัวคูณกันแล้วได้ศูนย์ครับ ตัวแรก คือ x ลบเจ็ดอาจจะเป็นศูนย์ หรือ ตัวที่สองคือ x ลบหนึ่ง อาจจะเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย x จึงเท่ากับเจ็ดกับอะไร x เท่ากับหนึ่ง ทำความเข้าใจเนาะคำตอบข้อนี้คือช้อยหนึ่งอ๋อ ไอ้จอเก่งจังข้อสิบเอ็ด x ลบแปดทั้งหมดกำลังสอง เด็กจรสนี้อยู่ลอยลอยเพนะ รอบวันธรรมดาเนี่ยพี่เนี่ย พวกปลาพวกอะไรโอ้โหเฮฮาขำกิ้งเลยนี่ขำแบบอย่างแรงเลยอยู่ๆมันเล่นมุกอะไรไม่รู้ นะโม้ใส่ไข่อะไรไม่รู้อ่อนโอ้โหโยนมุกกันคนเดียวเลย แต่ตอนนี้มันไม่มาโยนมุกกับพี่สามสัปดาห์นะ มันหายไปตั้งแต่กีฬาสีเลย เออไม่รู้ไปไหนพวกปาล์มรู้จักไหม ที่เป็นนักวิ่งหรือว่าอะไรสักอย่างไม่รู้ เออนั่นแหละ หายไปหมดเลย ติดต่อไม่ได้ อะไรยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งโก้หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง มันก็จะกลายเป็น x ลบแปดทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยหนึ่งก็คือหนึ่งยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยน้อง หน้าลบหลัง หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลัง กลายเป็น x ลบเก้า คูณด้วย x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ สองตัวคูณกันได้ศูนย์ใช่ไหมอ่าทฤษฎีบทครับตัวแรกเป็นศูนย์ หรือ ตัวที่สองครับ x ลบเจ็ดเป็นศูนย์ หรือตัวที่สองครับ x ลบเจ็ดเป็นศูนย์ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น x เท่ากับเก้าหรือ x เท่าอะไรครับเจ็ด คำตอบข้อนี้จึงตอบ ช้อยหนึ่ง ต่อไปข้อที่สองเหมือนเดิมครับมองเป็นผลต่างกำลังสองลองดูนะ ครับ x บวกหกทั้งหมดกำลังสอง ต่อคำนองลบสิบหกเท่าศูนย์อ่า อะไรยกกำลังสองได้สิบหกครับ สี่ พี่ก็มองเป็นผลต่างกำลังสองได้เลยนะครับหน้าคือ x บวกหกทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยหลังก็คือสี่ยกกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้อะไรน้อง ได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้า x บวกหก ลบหลังคือสี่ คูณด้วยหน้าคือ x บวกหก บวกกับหลังคือสี่ครับเด็กนาวี หกลบสี่ได้ หกลบสี่ได้อะไร สอง หกบวกสี่ได้ เก่งมากครับเด็กนาวี เท่ากับศูนย์ครับเด็กนาวี สองตัวนี้คูณกันได้ศูนย์ครับ ตัวแรกคือ x บวกสอง เท่ากับศูนย์ หรือ ตัวที่สองคือ x บวกสิบครับ เท่ากับศูนย์ กลายเป็นอะไรน้อง x เท่าอะไรน้องลบสอง หรือ x เท่าอะไรน้องลบสิบ คำตอบข้อนี้คือลบสองหรือลบสิบคำตอบคือช้อยสาม เราจะเรียนกันถึงสิ้นเดือนกันยาเลยนะครับเพราะงั้น ถามเลยอีกตั้งสองเดือน ครึ่ง มีอะไรก็เอามาถามครับน้อง ข้อที่สาม สอง x ลบห้าทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับหนึ่ง ย้ายหนึ่งไปทางซ้ายครับ ย้ายหนึ่งไปทางซ้าย กลายเป็น สอง x ลบห้าทั้งหมดกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง เข้าสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง คูณหน้าบวกหลัง ลบห้าลบหนึ่งได้อะไรครับ ลบห้าลบหนึ่งได้ลบหก ลบห้าบวกหนึ่งได้อะไรครับลบสี่ อ่าเบรกแค่นี้ก่อนทำความเข้าใจ ถามได้ สองก้อนคูณกันแล้วได้ศูนย์ ทฤษฎีบทบอกว่าก้อนแรกเป็นศูนย์ครับโกโก้ก้อนแรกคือ สอง x ลบหกเป็นศูนย์ หรือ ก้อนที่สองคือ สอง x ลบสี่เป็นศูนย์ กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น x เท่ากับเศษหกส่วนสอง เนี่ยย้ายลบหกไปทางขวาเป็นหกย้ายสองจากหารเป็นคูณ แล้วก็ตัวด้านขวาครับ x กลายเป็นเศษสี่ส่วนสองคำตอบข้อนี้จึงตอบ สามกับอะไรครับ สามกับอะไร สามกับสองช้อยไหนครับ คำตอบข้อนี้คือช้อยหนึ่ง x กำลังสอง เท่ากับสี่ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง น้องครับเลขสองตัวเนี้ย มันเป็นเลขชี้นำของ x บวกหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่เนื่องจากเลขสี่เนี่ยมันคือสองยกกำลังสอง เดี๋ยวพี่จะจับมันทั้งหมดเลย ให้อยู่ในรูปกำลังสอง จัดได้ด้วยนะลองดูนะน้องย้าย x กำลังสองไปทางขวานะ มันจะกลายเป็นศูนย์เท่ากับเลขสี่พี่เปลี่ยนเป็นสองกำลังสอง คูณด้วย x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แล้วย้าย x กำลังสองไปทางขวาเป็นลบ x กำลังสอง น้องทำความเข้าใจแค่นี้ก่อน พี่ย้าย x กำลังสองไปทางขวาเป็นลบ x กำลังสองพี่เปลี่ยนสี่เป็นสองยกกำลังสอง นะครับชาวอินทนินหลายคนก็หายไปนะครับ หลังกีฬาสีนี่หายไป หายไปโดยยังไม่เจอหน้าเลยนะครับ น้องครับ คุณสมบัติของเลขกำลังที่น้องต้องใช้ข้อนี้คือ a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n มีค่าเท่ากับ a กำลัง n คูณด้วย b กำลัง n น้องๆครับถ้าเกิดสองก็ยกกำลังสองแล้ววงเล็บ x บวกหนึ่งก็ยกกำลังสอง น้องสามารถรวบ อยู่วงเล็บเดียวกันได้เลยครับเด็กมว กลายเป็นสองคูณกับ x บวกหนึ่ง แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง พี่ครับทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ครับ เพราะเดี๋ยวพี่จะสอนให้น้องมองเป็นผลต่างกำลังสองให้น้อง ถามว่าเรียนเมื่อไหร่นี่มสองเทอมสองน้องเทอมที่ผ่านมา ไม่เป็นไรตอนนี้ยังทันน้องหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองยังทัน ยังทัน ยังทัน สู้ๆนะเหนื่อยนิดนึง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแต่หน้ามันยาวหน่อยนะยาว หลังคือ x มันยาวนิดนึงเอาพร้อมครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า หน้า นี่คือหน้า นี่คือหน้า หน้ามันยาวเห็นไหมลบหลัง คูณด้วยหน้า สองวงเล็บ x บวกหนึ่ง บวกกับหลังคือ x ทำความเข้าใจ แจกแจงเลยครับ หรือน้องจะช่วยธุรกิจที่บ้านก็ได้นะอย่างปาล์มเนี่ย ถ้าเกิด จบมาเขาอาจจะช่วยธุรกิจที่บ้าน ร้อยเลยที่บ้านมีรถให้ขับหลายคัน สนุกดีอ่ะ เป็นพี่นี้ช่วงเช้าพี่จะลองขับเอ่อเบนซ์ ตอนเย็นขับฮอนด้าแคมรี่เอ้ยไม่ใช่โตโยต้าแคมรี่ แปลก เย็นขับฮอนด้าแจ๊สโอ้โห นะหัวค่ำขับแอคคอร์ดโอ้โหปาล์มเป็นพี่นี่พี่จะขับลองขับทุกทุกคันเลย สองคูณ x ได้ สอง x ครับ นี่หนึ่งขับซาเล้งอ่าได้ได้มีหมดครับบ้านเขา สองคูณ x ได้ สอง x สองคูณหนึ่งได้สองแล้วบวก x เป็นไงบ้างปาล์มนี่อยู่ยศนี้ยศนี้ป๊อปไหม popular ไหม อ่า สอง x ลบ x ได้ x สอง x บวก x ได้ สาม x อ่า บวกสอง ตอนนี้น้องเจอแล้วนะน้องเจออะไรหรอเด็กมวน้องเจอสองก้อนคูณกันแล้วได้ศูนย์ สองก้อนคูณกันได้ศูนย์เขาบอกว่าอะไรครับก้อนแรกต้องเป็นศูนย์ หรือ ก้อนที่สองครับ ก้อนที่สองคือ สาม x บวกสอง เท่ากับศูนย์ อ่าเพราะฉะนั้น x เท่าไหร่น้อง ลบสองหรือ สาม x เท่ากับลบสอง x เท่าไหร่น้อง ลบสองส่วนอะไรครับสาม x เท่ากับลบสองกับ x เท่ากับลบเศษสองส่วนสามครับจอคอสตูน คำตอบคือ ช้อยสี่